สวัสดีครับ ครั้งนี้เราก็จะมาพบกันใน lab ปฏิบัติการที่ สาม นะครับ คือ lab การใช้เครื่องมือ Navigation จาก Toolbar และการสร้าง Hyperlink Maptips และ HTMLpopup นะครับ ก่อนแรกเลย เราเปิดโปรแกรมก่อนครับ ArcMap อ่า เปิดมานะครับ จะมาแนะนำทุนเอ่อเครื่องมือ Navigation นะครับ จาก Toolbar นะครับ คือการเปิดเครื่องมือนี้ขึ้นมานะครับ คืออย่างแรกเลย วิธีง่ายๆนะครับ กดคลิกขวาตรงพื้นที่ว่างตรง Toolbar นะครับอ่าแล้วเราหาคำว่า Tool นะครับอ่าขึ้นมานะครับอ่าก็จะขึ้นเป็นเครื่องมือขึ้นมานะครับชื่อว่า Tool นะครับ ขึ้นมาอย่างนี้เลยนะครับอ่าแล้วอีกวิธีหนึ่งนะครับ ที่เราจะเปิดเครื่องมือนี้ขึ้นมานะครับ ไปตรงที่ Customize นะครับ แล้วกดคลิกแล้วครับอ่า Toolbar อ่าครับ ก็จะมีให้เลือกเหมือนเหมือนเราเหมือนเราคลิกขวาที่ Toolbar เหมือนกันครับอ่าอ่าพอขึ้นเครื่องมือมาแล้วครับ ต่อไปจะเป็นการต่อไปจะเป็นแนะนำเครื่องมือนะครับ คือเครื่องมือแรกนะครับ Zoom in นะครับ เป็นเครื่องมือซูมข้อมูลนะครับ เข้าไปตามที่เราต้องการนะครับ อ่า ครับ ต่อไปเครื่องเครื่องมือ Zoom out นะครับ เป็นเครื่องมือซูมข้อมูลออกขึ้นออกมานะครับ อ่า อ่า ออกมานะครับ ต่อไปเป็นเครื่องมือนี่ครับแพนนะครับ เป็นเครื่องมือที่ย้ายข้อมูลนะครับตามที่เราต้องการ ต่อไปเป็นเครื่องมือ Full Extent นะครับ เป็นเครื่องมือที่พอเราคลิกกดนะครับลองกดดูนะครับ อ่ะ มันก็จะขึ้นเป็นรูปเต็ม มันจะขึ้นมาให้เราเป็นรูปเต็มแล้วพอดีกับ Display Area นะครับ อ่า ต่อไปเป็นเครื่องมือ Quick Zoom In นะครับ เป็นเครื่องมือที่ซูมตามมาตราส่วนนะครับ ต่อไปเป็นเครื่องมือ Quick Zoom Out นะครับ เป็นเครื่องมือ Zoom Out Zoom ออกตามมาตราส่วนเหมือนกันครับ นะครับ อ่า อ่า ต่อไปเป็น เครื่องมือ Go back to previous extent นะครับ เป็นเครื่องมือ ย้อนกลับ ย้อนกลับไปที่ที่เรา ทำมาหรือผ่านมานะครับ ในโปรแกรมนะครับ ไหนลองกดดูนะครับ อ่ะ มันก็จะย้อนไปที่ที่เราเคยทำมานะครับ แสดงมา อ่ะ ต่อไปเป็นเครื่องมือ go to next extent นะครับ เป็นเครื่องมือที่ จะเคลื่อนไปข้างหน้าที่เราแสดงข้อมูลเมื่อกี้นะครับ โอเคครับ ต่อไปคือ เอ่อ นี่ครับ เครื่องมือ select feature by rectangle นะครับ เป็นเครื่องมือที่เอาไว้ใช้คลิกกับพื้นที่ที่เราต้องการ แค่แสดงแค่พื้นที่นั่นครับ อ่า ลองกดคลิกดูครับ อ่ะ แล้วก็เป็นขอบนี่เลยครับ ก็จะแสดงแค่ ข้อมูลพื้นที่นั้นแค่พื้นที่เดียวนะครับ อ่า ส่วน clear นี่ครับ ผมบอกไปว่า select นี่ครับ select feature by rectangle rectangle นะครับ เราสามารถเลือกได้เป็นหลายแบบนะครับ ต่อไปเป็นเครื่องมือ clear select feature นะครับ เป็นเครื่องมือที่นำออก นำออกของ select feature by rectangle นะครับ อ่า ลองกดดูครับ อ่า ข้อมูลก็จะออก ก็จะหายไปนะครับ ที่เรา มาร์กไว้นะครับ ต่อไปเป็นเครื่องมือ นี่ครับ Measure นะครับ เป็นเครื่องมือวัด เอาไว้วัด วัด วัด ขนาดนะครับ ของข้อมูล ไฟล์นะครับ เป็นข้อมูล เป็นเครื่องมือค้นหา นะครับ อ่า ก็จะกดคลิก นี่ครับ ไฟล์ก็จะขึ้นมา นี่ครับ ให้เรา ค้นหา ให้เราพิมพ์ชื่อเลยครับ ที่เราจะค้นหานะครับ แต่พิมพ์ไม่ถูกนะครับ พอพิมพ์แล้วก็เรากดไฟล์นะครับ ก็จะค้นหา ชื่อข้อมูลที่เราได้พิมพ์เข้าไปนะครับ อีกเครื่องมือนะครับ ที่จะขาดไม่ได้เลยครับ ก็คือเครื่องมือนี้ครับ นี่ครับ เครื่องมือ Identify นะครับ คือเครื่องมือที่จะแสดงข้อมูลต่างๆนะครับ ในพื้นที่เราคลิกเลือกนะครับ อ่า เช่นนี้ครับ ก็จะขึ้นข้อมูลขึ้นมาอย่างนี้นะครับ ข้อมูลทั่วไป ข้อมูลความสูง ข้อมูลต่างๆนะครับ ชื่อพิกัดอะไรเงี้ยครับ ขนาดครับ แล้วก็ต่อไปนะครับ จะเป็นการสร้าง Hyperlink นะครับ อ่า อย่างแรกเลยเราสร้าง Hyperlink เรากดที่ครับ เครื่องมือ Identify นะครับ Identify นะครับ แล้วกดคลิกแล้วครับ กดพื้นที่ที่เราต้องการจะแอดจะลิงก์นะครับ กดนี่ครับ คลิกขวาที่ข้อมูลนะครับ อ่า มาไปที่นี่ครับ add hyperlink นะครับ อ่า ตรงส่วนนี้เราสามารถที่จะลิงก์รูปภาพหรือลิงก์ข้อมูลที่บันทึกไว้นะครับ สมมติว่าผมขอเลือกเป็นมูลรูปภาพแล้วกันครับ อ่า อ่ะกดดูครับ กดโอเคดูครับ กดออกครับ อ่า ก็ยังไม่ขึ้นครับ พอเลือกเสร็จแล้วเราไปที่เนี่ยครับ เครื่องมือ Hyperlink นะครับ แล้วลองกดดูนะครับ อ่า นี่ครับ นี้คือเมื่อกี้เราไปกดโดนตรงเส้นนะครับ มันก็เลยลิงก์เส้นที่เราอันนี้ไว้นะครับ อ่า คลิกดูครับ อ่า ขึ้นเป็นรูปอย่างนี้นะครับ เป็นพื้นที่ก็กดนี่ครับ อ่า แล้วกด Hyperlink อ่า ขึ้นรูปมานะครับ นะครับ ต่อไปก็จะเป็นการสร้าง Maptips นะครับ ตอนแรกเลยไปคลิกขวาที่ ข้อมูลครับ ไปที่ property นะครับ นี่ครับตรงช่อง display นะครับ ให้เราเลือกเป็นนี้ครับ area กดคลิกเลยครับ กดคลิกตรงนี้ครับหมายถูกที่ show Maptips using the using the display expression นะครับ คลิกเลยครับ ดูนะครับลองกดโอเคดูนะครับ อ่า นะครับจะขึ้นเป็นข้อมูลตัวเลขขึ้นมานะครับ เป็นข้อมูลที่ตัวเลขขึ้นมานะครับอ่า อ่า อ่าโอเคครับ ครับส่วน HTMLpopup นะครับกดที่ พอเราลิงก์อะไรข้างลิงก์ใส่ข้อมูลอะไรทุกอย่างนะครับ แล้วกดที่ลองกดที่ HTMLpopup ดูนะครับนี่ครับ กดคลิกดูครับอ่า ก็จะขึ้นมาเป็นอย่างนี้นะครับ เป็นข้อมูลขึ้นมาอย่างนี้นะครับ อ่า แลบปฏิบัติการที่สามขอจบ การทำขอจบวิดีโอเพียงแค่นี้ครับขอบคุณครับ